สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง MARVAEW studio นะครับ วันนี้คือปีนี้นะครับ โปรเจกต์นี้จะทำมานานแล้วครับ เรามาดูกับรายการที่จะเกิดขึ้นนี้ กับรายการเสี่ยวเอ้อนะครับ รวบรวมคลิปฮาๆเด็ดๆ หรือคลิปน่ารักน่ารักนะครับ มาให้คุณผู้ชมดูนะครับ คลิปแรกวันนี้ คุณเคยเห็นอัจฉริยะมั่งไหมครับ กับอัจฉริยะทางด้านดนตรี คลิปแรกวันนี้เราจะมาดูอัจฉริยะในการด้านดนตรีกับเครื่องดนตรีชนิดครับ คุณอยากรู้ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับกับคลิปแรกของเรา ผมว่าเสี่ยวเอ้อ คุณเวลาใส่เครื่องรางของขลังครับ เครื่องรางของขลังที่คุณใส่มั่งมีอะไรบ้างครับสร้อยพระเอยกำกับกระตุดเอยหรือสายสิญจน์เอยเรามาดูการใส่เครื่องรางของขลังแบบถูกวิธีครับ เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงครับกับคลิปนี้ครับ
พูดใหม่พูดใหม่กลัวผีอะไร
กลัวผีให้ใส่พระนะครับ
ใส่พระ
ขอหมัดหนึ่งได้ไหมหลวงพี่ ขอหมัดหนึ่งได้ไหม
ถ้าใส่พระแบบนี้ ถอดจีวรออกและบวกได้เลยครับ เสี่ยวเอ้อ คุณรู้จักผมหน้าม้าไหมครับ ถ้ารู้จักผมหน้าม้ากับผมหน้าม้าแบบของจริงๆต้องมาดูคลิปนี้ครับ แล้วผม หน้าม้าที่อย่างนี้มันของแท้แน่นอนครับไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เสี่ยวเออ คนเรานะครับเวลาแต่งตัวใหม่ๆหล่อๆเราก็กลัวว่าน้ำ เราก็กลัวเปียกกลัวฝุ่นกลัวน้ำกระเด็นเข้านะครับเวลาข้างทาง เรามาแล้วคุณจะรู้สึกยังไงครับเรามาดูกับคลิปนี้ครับ ไม่เป็นเฉพาะคนครับต้องดูครับ ขนาดกอริลลายังกลัวเปียกเลยครับเสี่ยวเออ ตีแบดยังไงให้สนุกครับบางคนเขาก็บอกว่าเล่นหลายๆคนแล้วสนุกครับสองคนอย่างนี้ก็สนุกได้ครับว่าตีแบดยังไงแบบ ให้สนุกต้องตีแบบคลิปนี้ครับ แบบนี้ก็ได้เหรอไม่ต้องใช้ไม้แบตก็ตีกันได้ครับเสี่ยวเออ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเสี่ยว เออกับคลิปดีๆนะครับ กับรายการเสี่ยวเอ้อ